อากาศแย่มากเลยพี่น้องนี่วันที่หนึ่งธันวานะคะ ฝนตกหิมะลงทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วก็เป็นพายุด้วย นี่หลังบ้านจ้ะพี่น้อง มองไปขาวๆโล่งๆ มองไปไกลๆที่เป็นฟาร์มหมูค่ะ ในขณะที่หมูยังอยู่ทงนาเลย มีบ้านน้อยๆต่อหมอบแต่แมบอยู่ แต่หมูเขาบ่ย้านหรอกค่ะ เขาบ่ตื่นหรอก เขาบ่หนาวหรอก เขาบ่แคร์ โอ้ บ่ชอบตรงพายุเข้าเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ปกตินะคะพี่น้องสิมองเห็นหมูเต็มทุ่งนาตรงเนี้ยค่ะ เวลาเขาเจ้ารถแทรกเตอร์เอาอาหารมาเทลงเขาสิแล่นำรถเต็มไปหมดตัวน้อยตัวใหญ่ นี่คือพายุเข้าพี่น้อง เห็นต้นไม้บ่มีใบ เอากล้องมา โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย กล้องจ้า แย่มากเลยอะพี่น้องบรรยากาศ หิมะลงซื่อๆบ่ว่าเด้ มาพร้อมพายุ มาพร้อมฝนลูกเห็บ เบื่อมากเลยค่ะ แล้วอาทิตย์นี้ก็สิตกทั้งอาทิตย์แบบนี้เลย โอ้โน น่าเบื่อมาก